สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Stichting Mijn Nederlands นะคะ Voegwoorden uitleg นะคะ ภาษาไทยคืออะไรคะ ก็คือจะมาอธิบายคำว่าสันธานนะคะคำศัพท์ที่เป็นคำสันธานนะคะเดี๋ยวดิฉันก็จะยกตัวอย่างว่าการสร้างประโยคที่มันเกี่ยวข้องกับคำสันธานมีอะไรบ้าง พยายามคิดแล้วก็อธิบายว่า เออให้เข้าใจง่ายที่สุดเอาแบบบ้านๆนะคะ วันนี้คิวแน่นพอสมควร แต่ว่าคลิปนี้อยากทำมากนะคะดิฉันขึ้นหัวข้อว่า Voegwoorden uitleg นะคะ Er zijn twee verschillende soorten voegwoorden ก็คือคำสันธานจะมีสองประเภทสองชนิดสองอย่างนะคะสองชนิดเองเราไม่ต้องปวดหัวนะคะ มีแค่สองชนิดนะคะ ก็คือ nevenschikkende voegwoorden ภาษาไทยคืออะไรคะคำสันธานประสานงาน แปลมันตลกตลกมากนะ แต่ดิฉันคิดว่าบางทีคำแปลภาษาไทยไม่ได้สำคัญอะไรเลยนะคะ แต่ว่าบางคนก็จะอาจจะไปค้นหาภาษาไทยหรืออะไรก็ช่างนะคะดิฉันก็พยายามจะเขียนอธิบายให้ภาษาไทยด้วยนะคะ หัวข้อที่สองนะคะ ก็คือ onderschikkende voegwoorden ก็คือคำสันธานรองนะคะ มันจะมีสองหัวข้อก็คือประสานงานก็คือจริงๆคำสันธานนี้จะใช้กับประโยคสองประโยคมาเชื่อมกันนะคะถ้าดิฉันสรุปคร่าวๆนะเป็นแบบนั้นนะคะ ก็คือสองประโยคมันจะมาเชื่อมกันเดี๋ยวฉันจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ วันนี้ดิฉันจะมีคำศัพท์อะไรบ้างที่เขาเรียกว่าคำสันธานนะคะ ก็จะมีคำว่า en นะคะดิฉันจะเขียนให้ละเอียดนะคะ บางทีดิฉันอาจจะพูดเร็วหรือว่าอะไรยังไงดิฉันจะเขียนให้ละเอียดนะคะ ว่ามีคำอะไรบ้างและภาษาดัตช์เขาให้ฉายาว่ายังไงนะคะ มีคำว่า en นะคะเขาบอกว่า opsomming นะคะ opsomming คืออะไรคะก็คือสรุปนั่นเองนะคะ opsomming สำหรับคำว่า en a n นะคะ แล้วก็มีคำว่า maar นะคะ m a r r นะคะก็จะให้ชื่อว่าเป็น tegenstelling นะคะ ก็คือตัดกัน ถ้ามีคำว่า maar มันจะแย้งกันตัดกันกับประโยคแรกนะคะ คือจริงๆมันจะเหมือนสองประโยคแล้วก็คือจะเอามารวมกันเป็นประโยคเดียวกันนะคะ แล้วก็คำสันธานจะอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะเชื่อมสองประโยคนี้นะคะคำว่า want ก็คือ reden นะคะเขาให้ว่าเหตุผลถ้าเรามีคำว่า want เข้ามาเกี่ยวข้องมันคือเหตุผลและเรามีเหตุผลอะไรที่ไม่ได้ไปโรงเรียน ไม่ได้ไปทำงาน ไม่ได้ทำโน่นทำนี่ก็คือจะมีคำว่า want เข้ามาเกี่ยวข้อง และคำว่า dus dus ก็แปลว่าดังนั้นนะคะ ดังนั้น คำว่า of ก็คือ keuze ก็คือหรือนะคะคำว่า of ภาษาไทยก็คือหรือ ดิฉันยกสองประโยคนะดิฉันจะพยายามพูดเร็วๆให้คลิปสั้นที่สุด แล้วก็ให้ได้ใจความมากที่สุด ได้มีประโยชน์ที่สุดนะคะดิฉันยกตัวอย่างคำว่า want กับคำว่า dus มานะคะดิฉันยกมาสองคำในนี้มาสร้างประโยคให้ดูนะคะ ประโยคแรกนะดิฉันเป็นตัวอย่างว่า Wij gaan met de fiets, want het is mooi weer นะคะคือว่าเราไปกับจักรยานเพราะอากาศมันดีนะคะภาษาไทยนะคะเราคำสันธานนี่มันมาเกี่ยวข้องอะไรยังไงนะคะทีนี้ถ้าประโยคนี้นะคะเราแยกประโยคออกมาสองประโยคนะคะจริงๆมันจะเป็นสองประโยคก็คือ Wij gaan met de fiets นะคะหนึ่งประโยค Het is mooi weer นะคะก็คือสองประโยคมาเชื่อมกัน แต่ว่าคำเชื่อมก็คือคำว่า want นะคะทีนี้มันจะมีเหตุผลว่าสองประโยคนี้ถ้าสมมติว่าแยกออกจากกันเราก็ยังเข้าใจได้นะคะ Het is mooi weer เขาก็พูดกันนะคะ Wij gaan met de fiets ก็คือเราพูดกันเหมือนกัน ทีนี้ประโยคที่สองเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายว่า nevenschikkende voegwoorden เนี่ยมันนะคะมันจะความหมายแตกต่างกับ onderschikt voegwoorden ตรงไหนนะคะก็คือถ้าเป็น nevenschikkende voegwoorden นะคะ Als je het เดี๋ยวฉันจะเขียนให้ละเอียดทุกคนสามารถไปแปลไปฝึกได้นะคะ ก็คือเขาบอกว่า Als je het nevenschikkende voegwoorden weg zouden laten, blijven er nog steeds twee lopende zinnen over หมายความว่าถึงแม้เราจะไม่ใส่คำว่า want แต่ประโยคมันยังใช้งานได้อยู่นะคะมันคือถ้าพูดไปก็ยังเข้าใจนี่คือหัวใจของคำว่า nevenschikkende voegwoorden นะคะคุณจะเอาคำสันธานที่เป็นคำว่า want ออกยังไงประโยคก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะดิฉันจะยกตัวอย่างอีกประโยคนึงนะก็คือ Het is droog, dus we kunnen buiten spelen นะคะก็คือตอนนี้มันแบบว่าอากาศดีแบบฝนไม่ตก คือ droog ก็คือแห้งนะคะ droog ก็คือแห้งก็เราสามารถไปเล่นข้างนอกได้นะคะ ก็คือ het is droog, dus we kunnen buiten spelen นะคะสองประโยคนี้นะคะเราก็ถึงเราเอาคำว่า dus ออกไปนะคะ แต่ว่าสองประโยคนี้ยังใช้งานได้อยู่ ดิฉันก็สามารถพูด het is droog นะคะก็ยังใช้ได้อยู่ We kunnen buiten spelen ก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมคะ นี่คือหัวใจของคำว่า nevenschikkende voegwoorden นะคะดิฉันจะเขียนให้ละเอียดนะคะ ทีนี้เราไปหัวข้อที่2นะคะ onderschikkende voegwoorden นะคะ ก็คือคำสันธานรองนะคะ มีคำอะไรบ้าง มีคำว่า als แล้วก็ als นะคะ ก็คือแปลว่าถ้านะคะถอถุงไม้โทสระอานะคะ แล้วคำว่า indien ก็คือในกรณีที่นะคะ voordat ก็แปลว่าก่อน Toen ก็แปลว่าเมื่อ แล้วก็ตั้งแต่หรือว่าเมื่อไหร่อะไรทำนองนั้นนะคะ ก็ daardoor นะคะเพราะ zodat zodat แปลว่าดังนั้น doordat แปลว่าเพราะแล้วก็ hoewel แปลว่าแม้ว่านะคะ ดิฉันจะมีประโยคสองประโยคเหมือนกันนะยกตัวอย่างนะคะประโยคที่ฉันเอามาก็คือ Luna komt te laat doordat de brug open stond ก็ sorry นะคะเขาบอกว่าลูน่าเนี่ยมาช้าเพราะว่าเกี่ยวกับสะพานมันเปิดอยู่นะคะ อาจจะบนถนนที่สะพานเปิดอยู่ ไม่สามารถขับรถผ่านได้นะก็คือ de brug open stond นะคะก็คือสะพานเปิดเราก็ไม่สามารถไปต่อได้นะคะ ข้อ 2 นะคะ Jos นะคะ Jos ชื่อคนนะคะ Jos Jos gaat straks naar het feest, hoewel hij niet uitnodigt ก็คือเขาบอกว่าอีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวยศเขาจะไปงานปาร์ตี้นะคะ แล้วคำว่า hoewel แปลว่า แม้ว่า แม้ว่า hij niet uitnodigt ก็คือหมายความว่าถึงเขาไม่ได้เชิญก็ไปอะไรทำนองนั้นนะคะอีกสักครู่นะคะยศเขาจะไปงานถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ ถูกเชิญไปงานนั้นอะไรทำนองนั้นนะคะ ก็คือเป็นประโยคที่ให้ดูคำสันธานนะคะว่าใช้อะไรยังไงนะคะ ทีนี้หัวใจของคำว่า onderschikkende voegwoorden หัวใจอยู่ตรงไหน เขาบอกว่า Als het onderschikte voegwoorden weg zou laten, kun je niet meer twee goedlopende zinnen maken. หมายความว่าสองประโยคที่ดิฉันยกตัวอย่างมา ถ้าเราเอาคำสันธานที่เชื่อมกันออก ประโยคนั้นจะใช้ไม่ได้นะคะ มันแต่ Nevenschikkende voegwoorden ต่างกันตรงนี้นะคะ ที่เขาบอกว่ามีสองหัวข้อมันต่างกัน คือ onderschikkende voegwoorden นี่หมายความว่า ถ้าสมมติเราเอาคำพวกนี้คำพวก als หรือว่า indien นะ voordat toen หรือ zodat doordat หรือว่า hoewel ออก ประโยคสองประโยคนี้จะใช้ต่อไม่ได้นะคะก็คือเหมือนกับว่าส่วนข้างหลังจะใช้ไม่ได้นะคะ ก็คือไม่ได้มันมีสองประโยคมาเชื่อมกันนะคะ อาจจะเป็น hoofdzin โอเค แต่ bijzin ไม่ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเหมือนกับคำว่าอยู่ๆเราจะพูดว่าเหมือนกับยกตัวอย่างคำว่า Jos gaat straks naar het feest โอเคเราพูดกันนะคะประโยคนี้ แต่ว่าถ้าอยู่ๆเราไม่มีคำว่า hoewel และเราพูดคำว่า hij niet uitnodigd is คือมันฟังแล้วมันเหมือนไม่ครบนะ มันก็เป็นประโยคความแตกต่างก็คือสองคำสันธานที่บอกว่ามีสองชนิดแตกต่างกันตรงที่ว่า nevenschikkende voegwoorden ก็คือถึงแม้ว่าเราจะออกสันธานออกประโยคยังไปได้ต่อ แต่คำว่า onderschikte voegwoorden ถ้าเอาคำสันธานออก คือมันจะไม่สมบูรณ์ ประโยคจะไม่สมบูรณ์อะไรทำนองนั้นนะคะ โอเคนะคะ สั้นๆ ง่ายๆ แล้วดิฉันคิดว่า จริงๆ มันต้องอธิบายเป็นหลายชั่วโมงเลยนะคะ ดิฉันพยายามทำเพราะว่าคลิปนี้จะไม่เกิน 15 นาทีนะจริงๆ ไม่นั้นถ้าเกิน 15 ก็จะมีปัญหากับดิฉันเองนะคะ ตอนนี้ 14 แล้วนะคะ ดิฉันคิดว่า ถ้าใครอยากจะเข้าใจลึกเรื่องไวยากรณ์เรื่องทุกๆอย่างที่เราเข้าใจเผินๆอยู่และบอกเราอยากรู้ที่มาที่ไปของการสร้างประโยคหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเข้าในกลุ่มเรียนได้นะคะ วันนี้ดิฉันก็ต้อง goodbye นะคะ แล้วก็พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า Tot volgende keer นะคะ Fijne dag allemaal นะคะ สวัสดีค่ะ